ได้ผลกว่า ได้ผลกว่ายาเส้นเด้อค่ะ แมงแคงเฉพาะแมงแคงนะคะย้ำว่าเฉพาะแมงแคงนะคะ มันย้ายไปหมองอื่นน่ะพี่น้องก็คือวานเนี่ยค่ะ มันย้ายไปก่ออยู่หมองอื่นเนี่ยยาล้างจานค่ะนะคะ นะคะพี่น้องนะตกลงมาแล้วค่ะนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ นะคะถ้าเบิ้งเด้อรอบนี้จะเป็นยังไงนะคะสรุปแล้วระหว่างยาเส้นกับ น้ำยาล้างจานน่ะ วิธีการใส่น้ำยาล้างจานจะดีกว่าจะได้ผลดีกว่ายาเส้นยาล้างจานค่ะนะคะ นะคะพี่น้องนะตกลงมาแล้วค่ะนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ นะคะถ้าเบิ้งเด้อรอบนี้จะเป็นยังไงพี่น้องยายายสังก็เอายาเส้นมาแช่น้ำขึ้นนึงแล้วก็แล้วก็กรองเอาแต่น้ำเอามาฉีดพ่นนะคะ บ่ได้ผลค่ะแมงแคงยังอยู่คือเก่าอะค่ะ คือยาเส้นกับน้ำยาล้างจานผสมน้ำเปล่า สรุปแล้วน้ำยานะคะสรุปแล้วระหว่างยาเส้นกับ น้ำยาล้างจานน่ะ วิธีการใส่น้ำยาล้างจานจะดีกว่าจะได้ผลดีกว่ายาเส้นยาล้างจานค่ะนะคะ นะคะพี่น้องนะตกลงมาแล้วค่ะนะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ นะคะถ้าเบิ้งเด้อรอบนี้จะเป็นยังไง มันนี้ยายสังจะใส่ให้เข้มข้นกว่าเก่า มันนี้ยายสังให้เข้มข้นกว่าเก่าค่ะค่ะเบิ้งว่า จะไปใส่บ่ นี่ ฉีดเลยรอบนี้เธอต้องน้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หรือจะให้เข้มข้นก็น่าก็ได้ค่ะถ้าจะให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ก็ต้องเข้มข้นขึ้น นะคะ มากำจัดไหมพี่น้องว่าสันบ่ได้กินแน่ๆเลยนะคะเอาสูตรที่มันได้ผลนี่แหละค่ะนะคะสรุปแล้วระหว่างยาเส้นกับ น้ำยาล้างจานน่ะ วิธีการใส่น้ำยาล้างจานจะดีกว่าจะได้ผลดีกว่ายาเส้นมันจะออกนะ ไปโยแย่โยแย่เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเบิ้งค่ะเบิ้งค่ะ ไปเลยเธอไปเลย ฉันกลัวต้นแคฉันตายยาสางให้เข้มข้นกว่าเก่าค่ะค่ะเบิ้งว่า จะไปใส่บ่ นี่ ฉีดเลยรอบนี้เธอต้องกำจัดแมงแคงไม่ให้มาเกาะ อยู่ต้นดอกแคนะคะ นะคะไอ้สังฉีดไปเลยพ่นไปเลยนะคะ ล่องสองสูตรกำจัดแมงแคงไม่ให้มาเกาะ อยู่ต้นดอกแคนะคะ นะคะไอ้สังฉีดไปเลยพ่นไปเลยนะคะ ล่องสองสูตรมันย้ายไปหมองอื่นน่ะพี่น้องก็คือวานเนี่ยค่ะ มันย้ายไปเกาะอยู่หมองอื่นเนี่ยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกท่านทุกคนค่ะ สายๆนี่ก็พ้อกันอยู่เทิงดาดฟ้าค่ะหลังจากบ่ได้พ้อกันมากำจัดไหมพี่น้องว่าสันบ่ได้กินแน่ๆเลยนะคะเอาสูตรที่มันได้ผลนี่แหละค่ะน้ำยาล้างจานประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หรือจะให้เข้มข้นก็น่าก็ได้ค่ะถ้าจะให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ก็ต้องเข้มข้นขึ้น นะคะ ค่ะ ฉีดหมองนึงเพิ่นก็ย้ายหนีไปหมองนึง รอบนี้ยายสังจะเอาให้ทั่วต้นเลยค่ะ รอบนี้จะเอาให้ทั่วต้นเลยเห็นบ่ค่ะ ฟองน้ำล้างจานผสมน้ำเปล่าได้ผลดีสุด นะคะการกำจัด แมงแคง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมคือเก่าล่ะค่ะฉีดพ่นให้ทั่วต้นเลยค่ะ เพราะว่ารอบก่อนน่ะยายสังฉีดบ่ทั่วต้นบอกยายสังให้เข้มข้นกว่าเก่าค่ะค่ะเบิ้งว่า จะไปใส่บ่ นี่ ฉีดเลยรอบนี้เธอต้องกำจัดแมงแคงไม่ให้มาเกาะ อยู่ต้นดอกแคนะคะ เนี่ยค่ะยายสังฉีดไปเลยพ่นไปเลยนะคะ ล่องสองสูตรยาล้างจานค่ะนะคะ นะคะพี่น้องนะตกลงมาแล้วค่ะ นะคะ เนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเบิ้งเด้อรอบนี้จะเป็นยังไง รับรองเธอไม่ใกล้มาใกล้อีกนะพี่น้องเบิ้งค่ะ นะนะ เนี่ยค่ะ น้ำยาล้างจานเด้อค่ะน่ะไตออกมาแล้วค่ะ หลายหมื่นเนาะค่ะกับต้นแค่ต้นสองต้นยายายสังเนี่ยว่าเป็นสองต้นนะคะสองกระถางสามต้นเนี่ยค่ะ งวดล่าสุดที่ยายสังพาพี่น้องมาค่ะ ฉีดหมองนึงเพิ่นก็ย้ายหนีไปหมองนึง รอบนี้ยายสังจะเอาให้ทั่วต้นเลยค่ะ รอบนี้จะเอาให้ทั่วต้นเลยเห็นบ่ค่ะ ฟองน้ำล้างจานผสมน้ำเปล่าได้ผลดีสุด นะคะการกำจัด แมงแคง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมคือเก่าล่ะนะคะตอนนั้นแมงแคงกออยู่นี่ได้ผลพี่น้องบ่มากออีกจ้าเถื่อนะคะ ที่นี่ บ่มากอหมองที่ยายสังเอาน้ำยาล้างจานใส่มันว่าค่ะมันย้ายไปหมองอื่นน่ะพี่น้องก็คือวานเนี่ยค่ะ มันย้ายไปกออยู่หมองอื่นเนี่ยค่ะพี่น้องยายายสังก็เอายาเส้นมาแช่น้ำคืนนึงแล้วก็แล้วก็กรองเอาแต่น้ำเอามาฉีดพ่นนะคะ บ่ได้ผลค่ะแมงแคงยังอยู่คือเก่าอะค่ะ ได้ผลกว่า ได้ผลกว่ายาเส้นเด้อค่ะเนี่ย แมงแคงเฉพาะแมงแคงนะคะย้ำว่าเฉพาะแมงแคงนะคะ นะคะสรุปแล้วระหว่างยาเส้นกับ น้ำยาล้างจานน่ะ วิธีการใส่น้ำยาล้างจานจะดีกว่าจะได้ผลดีกว่ายาเส้นค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องยายายสังก็เอายาเส้นมาแช่น้ำคืนนึงแล้วก็แล้วก็กรองเอาแต่น้ำเอามาฉีดพ่นนะคะ บ่ได้ผลค่ะแมงแคงยังอยู่คือเก่าอะค่ะหลายหมื่นเนาะค่ะกับต้นแค่ต้นสองต้นยายายสังเนี่ยว่าเป็นสองต้นนะคะสองกระถางสามต้นเนี่ยค่ะ งวดล่าสุดที่ยายสังพาพี่น้องมา ได้ผลกว่า ได้ผลกว่ายาเส้นเด้อค่ะเนี่ย แมงแคงเฉพาะแมงแคงนะคะย้ำว่าเฉพาะแมงแคงนะคะใช่ฉีดพ่นให้ทั่วต้นเลยค่ะ เพราะว่ารอบก่อนน่ะยายสังฉีดว่าทั่วต้นบ่ค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีค่ะ นะคะตอนนั้นแมงแคงกออยู่นี่ได้ผลพี่น้องบ่มากกออีกจ้าเถื่อนะคะ ที่นี่ บ่มากกอหมองถือยายสังเอาน้ำยาล้างจานใส่เหมือนว่าค่ะมันย้ายไปหมองอื่นน่ะพี่น้องก็คือวานเนี่ยค่ะ มันย้ายไปกออยู่หมองอื่นเนี่ยค่ะกำจัดแมงแคงไม่ให้มาเกาะ อยู่ต้นดอกแคนะคะ เนี่ยค่ะยายสังฉีดไปเลยพ่นไปเลยนะคะ ล่องสองสูตรมันจะออกนะ ไปโยแย่โยแย่เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเบิ้งค่ะเบิ้งค่ะ ไปเลยเธอไปเลย ฉันกลัวต้นแคฉันตายเบิงแม่งแข้งนะคะที่มากินต้นแค่ย่ายสังเนาะค่ะเนาะย่ายสังกลับไปเบิงเอาอ่ะน้ำยาล้างจานผสมน้ำเปล่ามาฉีดพ่นหลายมือเนาะค่ะกับต้นแค่ต้นสองต้นย่ายสังเนี่ยว่าเป็นสองต้นนะคะสองกระถางสามต้นเนี่ยค่ะ งวดล่าสุดที่ย่ายสังพาพี่น้องมาใช่ฉีดพ่นให้ทั่วต้นเลยค่ะ เพราะว่ารอบก่อนน่ะย่ายสังฉีดว่าทั่วต้นบ่ ได้ผลกว่า ได้ผลกว่ายาเส้นเด้อค่ะ แมงแคงเฉพาะแมงแคงนะคะย้ำว่าเฉพาะแมงแคงนะคะ เบิงแมงแคงนะคะที่มากินต้นแค่ย่ายสังเนาะค่ะเนาะย่ายสังกลับไปเบิงเอาอ่ะน้ำยาล้างจานผสมน้ำเปล่ามาฉีดพ่นสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆย่ายสังทุกท่านทุกคนค่ะ สายๆนี่ก็พ้อกันอยู่เทิงดาดฟ้าค่ะหลังจากบ่ได้พ้อกัน รับรองเธอไม่ใกล้มาใกล้อีกนะพี่น้องเบิ่งค่ะ นะ เนี่ยค่ะ น้ำยาล้างจานเด้อค่ะน่ะไตออกมาแล้วค่ะ นะคะ ฉีดหมองนึงเพิ่นก็ย้ายหนี้ไปหมองนึง รอบนี้ย่ายสังจะเอาให้ทั่วต้นเลยค่ะ รอบนี้จะเอาให้ทั่วต้นเลยเห็นบ่ค่ะ ฟองน้ำยายมาก่ออยู่หมองนี้แม่นบ่ค่ะที่นี่ยายสังก็ลองเอายาเส้นมาใส่ลองเบิ่งกันนะ ยาเส้นเพื่อจะได้ผลดีกว่าน้ำยาล้างจานนะคะ ที่ไหนได้ รับรองเธอไม่ใกล้มาใกล้อีกนะพี่น้องเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำยาล้างจานเด้อค่ะน่ะไตออกมาแล้วค่ะ ล้างจานผสมน้ำเปล่าได้ผลดีสุด นะคะการกำจัด แมงแคง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมคือเก่าหลักคือยาเส้นกับน้ำยาล้างจานผสมน้ำเปล่า สรุปแล้วน้ำยา นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำน้ำนี่ก็จะประมาณลิตรหนึ่งมั้งคะผสมน้ำลิตรประมาณลิตรหนึ่งก็ผสมผสมน้ำมันย้ายไปหมองอื่นน่ะพี่น้องก็คือวานเนี่ยค่ะมันย้ายไปก่ออยู่หมองอื่นเนี่ยค่ะเพิ่นจะ เป็นจังไดขั้นต่อไปพี่น้องในเมื่อว่ายายสังทดสอบสองสูตรแล้วการกำจัดแมงแคงเด้อค่ะ ย้ำแมงแคงย้ำแมงแคงนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกท่านทุกคนค่ะ สายๆนี่ก็พ้อกันอยู่เทิงดาดฟ้าค่ะ หลังจากบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะค่ะ กับต้นแค่ต้นสองต้นยะยายสังเนี่ยบ่เป็นสองต้นนะคะสองกระถางสามต้นเนี่ยค่ะ งวดล่าสุดที่ยายสังพาพี่น้องมาล้างจานผสมน้ำเปล่าได้ผลดีสุดนะคะ การกำจัดแมงแคงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคือเก่าล่ะเด้อวิธีการกำจัดแมงแคงเนี่ยค่ะ พี่น้องล่ะค่ะมื้อนี้ยายสังก็เลย จะเอาน้ำยาล้างจานเนี่ยค่ะ มาผสมน้ำยายมาก่ออยู่หมองนี้แม่นบ่ค่ะ ที่นี่ยายสังก็ลองเอายาเส้นมาใส่ลองเบิ่งกันนะยาเส้นเพื่อจะได้ผลดีกว่าน้ำยาล้างจานนะคะ